สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูแพทนะคะ วันนี้ครูแพทจะมาทบทวนเรื่องการใช้ a และก็การใช้ an ให้เด็กๆดูนะคะจำได้ไหมเอ่ยคำใดก็ตามที่ขึ้นต้นด้วย A ไหนชี้ A สิคะ E I O U คำใดก็ตามที่ขึ้นต้นด้วย A E I O U เราจะใช้กับคำนี้ค่ะ an ส่วนคำอื่นๆที่ไม่ได้ขึ้นต้นด้วย A E I O U เราจะใช้กับ a อ่ะเรามาลองทบทวนกันดูค่ะคำที่หนึ่งคำว่า eraser eraser ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรดูซิตัว E ดังนั้นข้อนี้ตอบ an ค่ะ เพราะว่า E อยู่ในสระ A E I O U เห็นไหมคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อนี้ตัว M M อยู่ไหมคะ อยู่ไหมลองวางดูซิอ่า A ค่ะ ถูกต้องค่ะ M ไม่ได้อยู่ในสระค่ะ ข้อต่อไปค่ะ Airplane ตัว A อยู่ในสระ A E I O U เห็นไหมคะข้างล่างลูก อ่า ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไปคำว่า armchair อ่าตัว A ขึ้นต้นอีกแล้วนะคะ ใช้ an armchair ต่อไปค่ะ An ice cream เห็นไหมคะ I อยู่ใน A E I O U ค่ะ ต่อไปค่ะ คำนี้ค่ะเด็กๆ B board board ขึ้นต้นด้วยตัวอะไร ตัว B ตัว B อยู่ในสระไหมคะ ไม่ได้อยู่ในสระ ดังนั้นข้อนี้ตอบ a board ค่ะ ต่อไปค่ะ A lamp ถูกต้องค่ะ Umbrella U ถูกต้องค่ะ an umbrella Apple an apple ถูกต้องค่ะ A desk ถูกต้องค่ะ X ขึ้นต้นด้วยตัว A ตอบอะไรคะอ่าถูกต้องค่ะ Rubber A rubber ถูกต้องค่ะ Flower อ่าถูกต้องค่ะ Orange an orange ถูกต้อง โอเค เก่งมากค่ะ เห็นไหมคะ ตัวที่ขึ้นต้นด้วย A E I O U เราจะใช้กับ an เท่านั้นค่ะ โอเค เห็นไหมคะ